เตรียมตัวมาพร้อมหรือเปล่าปุ๊ก วันนี้เส้นทางที่เราจะไปเนี่ยลุยนิดหน่อยนะ
คันนี้เลยเหรอ คันนี้ลุยเลยเหรอ
อืม อืม
จะไปไหนกันนะ
ก็ว่าจะไปไร่สับปะรด แล้วก็จะถือโอกาสลองเจ้านี่ด้วย BMW X1
อืม
Crossover น้องเล็กของค่ายใบพัดสีฟ้าขาวเขา
Crossover คืออะไรอ่ะ
Crossover เนี่ยมันก็คือโครงสร้างเนี่ยจะคล้ายรถ เอส ยู วี แต่ว่าเตี้ยกว่านะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยเขาเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลัก
อืม
ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เกาะถนนทรงตัวดีกว่า เนื่องจากว่าจุดศูนย์ถ่วงของรถเนี่ยมันอยู่ต่ำ
ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย เพราะตอนแรกเนี่ยคิดมาตลอดว่า BMW X หนึ่ง เนี่ยคือ เอส ยู วี
อืม ก็หลายคนก็คิดอย่างนี้ เพราะว่ารูปทรงของมันเนี่ยคล้าย คันนี้เนี่ยเขาใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าด้วย
อื
พี่ปิ๊กก็เลยอยากให้นักแข่งอย่างปุ๊กเนี่ยมาลองดูหน่อยซิว่าระบบขับเคลื่อนล้อหน้าของ
ม
BMW เนี่ยมันจะยังคงขับสนุกหรือเปล่า
ปุ๊กว่านะ ไม่ต้องห่วงเลยเพราะ BMW เนี่ยเขาเป็นตำนานมาอยู่แล้วว่า Ultimate Driving Machine
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วง
อืม
ว่าแต่วันนี้เนี่ยนะ เราจะได้กินสับปะรดกันไหมอ่ะ
ก็จริงๆเส้นทางที่เราไปวันนี้มันง่าย ไม่ถึงขนาดจะต้องกินสับปะรดแทนข้าวหรอก
<laughs>
ว่าแต่หิวแล้วเหรอเราอ่ะ
ก็ไม่ได้หิว ก็แค่พูดสับปะรดก็อยากกิน ก็แค่นั้น
เอาเรื่องกินเอาไว้ก่อน ไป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 
โอเค ไปแล้วนะ
ถนนสวยๆอย่างเงี้ยขับรถกินลมชมวิวเนี่ยได้บรรยากาศจริงปุ๊บ
ใช่เลยพี่ปิ๊ก ถนนก็ดี รถก็ดี ฟินมากเลยนะจุดนี้เนี่ย ตอนแรกพี่บอกว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าใช่ไหม
อืม
ปุ๊กว่า feeling การขับมันก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีนะ ปุ๊กว่า BMW เนี่ยเขาก็ยังคงคอนเซปต์การกระจายน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ ได้เป็นอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นมันทำให้ X หนึ่ง คันนี้เนี่ยขับสนุกแล้วก็เข้าโค้งได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะพี่ปิ๊ก คันนี้เนี่ยมันมีระบบ performance control ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยรถขับเคลื่อนล้อหน้าบางทีเวลาเข้าโค้งแรงๆเนี่ยมันอาจจะมีอาการดื้อโค้งหรือว่า understeering ใช่ไหม แต่ว่าระบบนี้เนี่ยมันจะทำการสมมติถ้ามีอาการดื้อโค้งเนี่ยมันจะทำการล็อกล้อด้านในไว้ แล้วก็ปล่อยให้ล้อด้านนอกเนี่ยมันวิ่งได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะแก้ไขอาการ understeering ได้ง่าย
ส่วนประสิทธิภาพการเบรกของรถคันนี้เนี่ยที่เราทำทดสอบนะ
อือหือ
จากความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนหยุดสนิทเนี่ยรถคันนี้ทำได้
อืม
สามสิบเก้าจุดเจ็ด เมตร เทียบเป็นแรง G ได้
อืม
ศูนย์จุดเก้าเก้า G
อ
ซึ่งถือืว่าค่านี้ดีมากๆเลย
ม พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์นะพี่ปิ๊กตั้งแต่ที่ BMW เนี่ยเขาหันมาใช้เครื่องยนต์เทอร์โบปุ๊กว่ามันก็มีแรงเหลือเฟือสำหรับรถไซส์นี้เลยเนาะ
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเวลาเร่งเนี่ยตอบสนองการเร่งค่อนข้างดี เช่นเดียวกันเวลาแซงเนี่ย ก็ทันใจนะ
อืม
ถือว่าทำได้ดีทีเดียว
เจ้า X One คันนี้เนี่ยนะเขาใช้เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะแล้วก็ให้กำลังสูงสุดเนี่ย
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที มาพร้อมกับเจ้าเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะทำให้เขาเนี่ยทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้ภายในเวลา สิบจุดหก วินาที แล้วก็เมื่อเราทดสอบอัตราเร่งยืดหยุ่นของรถคันนี้เนี่ยนะ หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำได้ภายในเวลา ห้าจุดห้า วินาที แล้วก็ที่ความเร็วสูงขึ้นเนี่ย แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเขาทำได้ภายในเวลา หกจุดเก้า วินาที แล้วถ้าเราดูตัวเลขอัตราเร่งของรถคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเลขที่เขาทำได้นั้นน่ะก็ช้ากว่ารุ่นก่อนอยู่เล็กน้อย
อ
นะอาจจะเป็นเพืราะว่าที่เขาปรับมาใช้เครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กลง
ม
แล้วก็หันไปเน้นความประหยัดมากขึ้น
อืมก็ดูจากผลดาต้อนนะอัตราเร่งก็พอใช้ได้นะแต่ว่ามันเป็นเครื่องดีเซลอย่างนี้ก็น่าจะประหยัดป่ะ
รถคันนี้เนี่ยนะเขาเน้นเลยนะเรื่องของความประหยัดเนี่ย
อื
ที่เราทำทดสอบนะอัตราสิ้นเปลืองของรถคันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงคงที่เนี่ยนะทำได้
ม
ยี่สิบสองจุดเก้า กิโลลิตร ก็ต้องถือว่าเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยประหยัดขึ้นมากเอาละปุ๊กเดี๋ยวเราไปลองของจริงกันสักหน่อยไหม พี่ปิ๊กอยากลงไปไล่สับปะรดดูบ้างว่ารถคันนี้ จะไหวไหม
โอเค ลองดู
เป็นยังไงบ้างปุ๊กขับรถ X1 ในเส้นทางทุรกันดารแบบนี้แล้ว
ก็เกินคาดนะพี่ปิ๊ก เพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่ามันจะลุยได้ขนาดนี้นะ เพราะว่านี่เราขับมาในไร่ใช่ไหม
อืม
ทางมันก็มีขึ้นลงมีหินที่มันแบบเป็นคดเคี้ยวนิดนึงอ่ะแต่ว่าเนื่องจากว่ารถมันยกสูงเนี่ย
อืม
มันก็สามารถทำให้ผ่านอุปสรรคไปได้ง่าย
ใช่แล้วล่ะปุ๊กรถ Crossover เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนใช้งานเนี่ยใช้งานในเมืองเป็นหลัก
ๆ อื
แต่ว่าที่เราพามาลองวันนี้ก็คืออยากรู้ว่านอกจากหน้าตาของเขาที่หล่อเหลาเหมือน
ม
เอส ยู วี แล้วเนี่ยเส้นทางทุรกันดารเนี่ยแบบไม่หนักเกินไปเนี่ยเขาไปได้ไหม
อืม ใช่ เพราะคนเนี่ยคิดมาตลอดว่า X หนึ่ง เนี่ยใช้แต่ในเมือง ไม่มีใครเคยเอา X หนึ่ง มาลุยแบบนี้ดีกว่า
อืมเอาล่ะขับมาขนาดนี้แล้วลองดูซิว่าข้อดีข้อเสียของเขามีอะไรบ้าง
สำหรับ BMW เลยนะ สิ่งที่ต้องยกให้เขาเลยเนี่ย คือเรื่องของ performance ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ การทรงตัวช่วงล่าง เกียร์ หรือแม้กระทั่งเบรก พวกว่าเขาทำได้ดีหมดทุกอย่างเลยนะ
อืม โอ้โดยเฉพาะเรื่องเบรกเนี่ยพี่ปิ๊กชอบมากเลย
อืม
ที่เราทดสอบเนี่ยเอ้ยมันถือว่าเบรกได้ดีทีเดียวเลยนะ
และที่ชอบอีกอันนึงเลยนะพี่ปิ๊กก็คือ Head Up Display
อืม
ซึ่งปุ๊กว่ามันมีประโยชน์มากเลย เพราะมันสามารถแสดงผลเรื่องความเร็วว่าเราขับไปเร็วเท่าไหร่แล้ว บนนี่เลยตรงกระจกหน้ารถ
ส่วนพี่ปิ๊กนะชอบปุ่มนี้เลย Eco Pro เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของความประหยัด
อืม อื
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเรากดปุ่มเข้าไปเนี่ย
ม
แล้วเราวิ่งด้วยความเร็วนะแล้วเราถอนคันเร่งนะมันเหมือนรถมันยังไหลไปอยู่เพราะว่าด้วยความที่ระบบมันช่วยเนี่ยทำให้การประหยัดน้ำมันของเขาเนี่ยทำได้ดี
อืม อืม และอีกระบบหนึ่งนะที่ปุ๊กชอบก็คือ Park Assistance
อืม
ซึ่งมีประโยชน์ต่อตัวปุ๊กเองมาก เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนจอดรถแบบที่เป็นขนานอะ
อืม
คือกะไม่ค่อยถูกอะคือจะต้องถอยหลายรอบมาก
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยลองใช้ระบบนี้ดูคือว่ามันทำให้เองเลย หมุนพวงมาลัยให้เอง
อืม
คือเราปล่อยพวงมาลัยออกจากมืออย่างนี้ แล้วมันก็หมุนพวงมาลัยให้เองเลย โดยที่เราก็ control แค่เรื่องของเบรก แล้วก็การเปลี่ยนเกียร์เท่านั้น
อืมอืม
ซึ่งปุ๊กว่ามันแบบโอเคมากเลยอะ
แต่จะดียิ่งขึ้นนะถ้าเขาสามารถจอดแบบเอ่อเข้าซองได้ด้วย
อ๋ออืม
นะ อีกนิดนึง
ใช่
ที่พี่ปิ๊กชอบอีกอันหนึ่งเนี่ยนะก็คือเจ้า Touchpad
อื
เวลาใช้งานเนี่ยเวลาเราจะหาชื่อหาอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้เขียนเอาไปบนแผ่นตรงนี้ได้เลย
ม อื
ก็จะทำให้เราสะดวกในการใช้งานมากขึ้น
ม
และนี่ยังมีระบบอะไรที่แบบว่าถ้าเขาปรับปรุงแล้วมันจะดีขึ้นหรือว่าอะไรที่แบบว่าเราคิดว่า ไม่ค่อยชอบมัน
คือปุ๊กว่าเรื่อง performance ระบบเนี่ยน่าจะโอเคแล้วนะแต่สิ่งที่ปุ๊กอยากให้เขาปรับปรุงก็คือเรื่องของดีไซน์
อืม
ไม่รู้นะอันนี้ส่วนตัวคือไม่ค่อยชอบดีไซน์ของรุ่นนี้เท่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่จริงอ่ะพี่ปิ๊กนะชอบนะถ้าเทียบกับรุ่นก่อนเนี่ยอันนี้ต้องถือว่าเขาทำได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยอืม
เหรอ แล้วสิ่งที่ปุ๊กว่ายังขาดอยู่อีกหนึ่งอย่างนะพี่บิ๊ก
อืม
ก็คือเรื่องของ cruise control
อืมส่วนที่พี่ปิ๊กคิดนะถ้าเกิดว่าเขามี paddle shift เนี่ยจะดีมากเลย
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกอยู่แล้วนะถ้าเกิดสามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยขับคันนี้ได้อย่างเชื่องมือมากขึ้น คือถ้าจะให้สรุปเลยนะว่ารถคันนี้คืออะไรเนี่ยก็จะต้องบอกเลยว่า X One เนี่ยมันก็เป็นรถที่เป็น entry level สำหรับคนที่ชอบตระกูล X ของ BMW เขานั่นก็คือคนที่ชอบเอ่ออะไรที่ adventure เล็กน้อยนะแต่ก็ใช้งานในเมืองเป็นหลักซึ่งราคาค่าตัวของเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าสมน้ำสมเนื้อ
เอาละค่ะ วันนี้ก็ได้ข้อมูลกันไปครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกขอตัวไปเก็บสับปะรดแถวนี้ฝากคนที่บ้านก่อนแล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ